สวัสดีปีใหม่ครับ เริ่มต้นฟาร์มเกษตรครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งมันนะครับพวงเพชรนะครับ บุกไซนานะครับ ตอนนี้ก็อายุ1 เดือนพอดีครับ ผ่านการฉีด ยูเรียนะครับ2 รอบนะครับ หญ้าเริ่มขึ้นตรงกลางหลายแล้วครับ หลังจากฉลองปีใหม่แล้วครับ พามาเบิ่งผลงาน1 เดือนครับ มันก็งามครับพี่น้อง มันนี่99%ครับ แต่ว่าหญ้านี่เกิน100ครับ <laughs> ตรงกลางครับหญ้าขึ้นหลายแล้วนะครับ ก็เลยถือฤกษ์ยามดีนะครับ มาเอารถไถเขาล่องนะครับ ไถ หญ้าขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็จิ มาเสียหญ้านะครับ คุณครับตรงกลางหญ้ากลางร่องเขียวแล้วครับ ดินมันยังสูงอยู่ครับมันหญ้าก็เลยงามนะครับ มันก็งามอยู่นะครับ มื้อนี้ก็มากัน2 คนครับมากับน้อง อยู่บ้านผู้หนึงครับให้มาซอยไถครับซับ สลับกันไถ นะครับพามาเบิ่งต้นมันอายุ1 เดือนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเบิ่งแปลงมันนะครับ อายุ ใกล้เคียงกันนะครับปลูกหลังผมสัปดาห์หนึ่งนะครับ แต่ว่าของเพิ่นบ่ได้มาฉีดยูเรียลง คือผมนะครับ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งความแตกต่างกันว่าต่างกันส่ำใดนะครับ กับการที่เราเสียสละเวลานะส่วนตัวของเรามาฉีดยาตอนเช้ากับตอนแลงนะครับ แล้วก็ยามเว้นเราก็เฮ็ด ธุรกิจอื่นเฮ็ดอย่างอื่นไปนะครับ15 ไร่นี่ผมใช้เวลาฉีดอยู่5 ถึง 6 มื้อครับเช้าแลงเช้าแลงครับ นี่ครับผลที่ได้เขียวเลยครับ ใบกำลังแตกทรงพุ่มนะครับ เบิ้งครับ คิดว่าน่าสิผ่านนะสำหรับผมผมว่าผ่านนะครับ ที่เหลือคือเราเอาหญ้าให้ได้ครับ เอาหญ้าเสร็จผมก็จิ สาดกบขึ้นร่องขึ้นครับแล้วก็จิมาให้ ปุ๋ยทั้งใบครับ อีกจัก2 รอบนะครับ15 มื้อแล้วก็จะมาฉีดอีกรอบนึงนะครับ เป็น2 รอบไป จังสิเปลี่ยนสูตรปุ๋ยครับ เดี๋ยวเราลองเฮ็ดเบิ่งครับ อันไหนเพิ่นว่าดีก็ว่าไป นะครับ ตีลังกาแล้วครับ <laughs> รถไถตีลังกาแล้ว ต้องระวังครับ ดับเครื่องกันน้อง ล้อมันน้อยครับ ระยะมันแคบ สิลงมันก็ลงคราวเดียวเลยครับ จังหวะเข้าร่องพอดีครับ ขึ้นมาครับ ตามกันต่อ เกือบคว่ำครับ ล้อมันน้อย ครับ เดี๋ยวจากวันเสาร์ วันเสาร์ก็มาถากหญ้าแล้วครับ มีหญ้าเป็นบางส่วนครับ 15 ไร่ตั้งใจว่า 2 มื้อสิเอาให้แล้วครับ ครั้งแรกกับการเฮ็ดมันครับ ลองเบิ่งครับ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้นั่งคุยกันนะครับ กับกูรูนะครับ ผู้มีประสบการณ์นะครับ ในการปลูกมันนะครับ ว่าที่ปลูกมาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ บางคนก็ว่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้แหน่ก็ซ่างเพิ่นนะครับ เพิ่นเคยปลูกแบบนี้ เพิ่นว่าเห็นเฮาเฮ็ดแบบนี้ว่า โอ้ย เสียเวลา เพิ่นว่า ก็เลย อ่ะ ครับ ครับ ว่า รับฟังหมดล่ะครับ คุยไปคุยมา ลับหลังเฮาว่าเฮานักวิชาเกินพะนะ แต่ผมคิดว่าบ่มีอันใดผิดอันใดถูกหรอกครับ อันไหนเฮาว่าดีเฮาก็เฮ็ดจัดการมาครับ นี่จั่งผมมาฉีดยูเรีย ผมก็ว่าเพราะมันเห็นความแตกต่างกับที่ปลูกพร้อมกันนะครับ มันอายุสั้นเฮาก็เร่งให้มันเริ่มเติบโตนะครับ ก็ว่า โอ้ ผีบ้าเฮ็ดนั่น ไผเขาเฮ็ดกันพะนะว่า ก็สิผมผู้เดียวตั๊วเนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำของเพิ่นนะ เพิ่นบ่เคยเฮ็ดนะครับ เฮาก็เฮ็ดของเฮาไป เฮามีเวลาของเฮานะครับ จัดการของเฮาไป บ่ผิดบ่ถูกครับ อันไหนดีเฮาก็เฮ็ดนะครับ ส่วนที่เพิ่นเว้ามา อันใดเป็นแนวข้อดีเฮาก็เอามาเฮ็ด อันใดเฮาว่าควรสิปรับปรุง เฮาเฮ็ดได้เฮาก็ปรับปรุงเบิ่งนะครับ ก็นี่แหละครับ ผลที่ได้ครับ 1 เดือน ใบเขียวดีครับ แทนที่เราปลูกเราสิปล่อยให้เทวดาปล่อยให้ธรรมชาติดูแลเราก็มาดูแลซอยเพิ่นไปนะครับ จั่งซี้ล่ะครับ การเกษตรเนาะ บ่มีถูกบ่มีผิดจั่งเพิ่นว่าล่ะครับ แต่ว่าคำที่เพิ่นว่าเนี่ยโอ้นักวิชาเกินนะ ทฤษฎีหลาย นี่ข้อยเฮ็ดมาปลูกมันมา30 ปีแล้ว เพิ่นก็ได้เที่ยละ4 ตัน3 ตันนั่นล่ะครับ มันปีเด้ครับนั่นบ่แม่นมันนาเด้ ก็ศึกษากับเพิ่นมาเนาะเพิ่นว่าแบบนี้ดีเราก็เฮ็ดตามเพิ่น อันใดเราว่าดีเราก็เอามาแนะนำเพิ่นว่าโอ้ยบ่เคยใช้ดอกยี่ห้อนี้แนวนี้บ่เคยใช้เพิ่นนะว่า มันสิเฮ็ดให้มันบ้าใบหั้นนะ เลยคิดว่าก็เป็นตามช่วงเนาะใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตรให้ถูกช่วงเวลานะครับ เพื่อที่เราสิลดต้นทุนไป ครับหญ้าครับ หญ้าก็งามพอหญ้าครับจั่งผมบอกล่ะครับ มันนี่ผมว่า 99% ล่ะครับ หญ้าเกินร้อย ครับ อัน1 เดือนในสนิผมก็ว่างามครับ ดีสำหรับผมครับ แต่ผมบ่เคยเฮ็ดเนาะ เพิ่นผู้อื่นหรือน้าๆผู้อื่นเฮ็ดก็สิว่าโอ้ส่ำนี้ปกติ ใส่ตามนี้มันก็ได้ส่ำนี้ละก็สิว่ากันไปครับ ทีนี้ก็แนะนำกันเข้ามาครับ คำแนะนำมาผมเอามาหมดผม ติชมมาผมรับหมดนะครับเอามาปรับปรุงใช้ เราก็คิดได้วิเคราะห์ได้ว่ามันสิคือบ่คือ นะครับ หรือว่าเราใส่ไปแล้วมันสิคุ้มกับเราใส่บ่เสียเวลาเราบ่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับมันที่ปลูกก่อนผมเกือบ2 อาทิตย์พู้นล่ะครับ ของเพิ่นก็งามดีอยู่ ปลูกติดกันครับ หญ้าก็หลายครับมันก็หลาย มีบางต้นที่แห้งไปก็มีครับ เอาบ่ได้ 100% นะครับก็มีบางต้นที่มันบ่เกิดนะครับมันแห้งไป ตอนตัดพันมาตัดเอาปลายหลายโพดมันก็เหี่ยวเร็วนะครับบ่แทงยอดขึ้นมา ครับ มัน1 เดือนครับ แต่ก็บ่ทันแน่ใจปานใดว่าพี่น้องทางอื่นนะครับ ใส่สูตรใดหลังจากมันผ่าน1 เดือนไปแล้วครับ ที่ผมว่าจะฉีดผมจะฉีดนี่โต30ครับ30 20 10ครับเป็นปุ๋ยเกล็ดนะเป็นปุ๋ยน้ำเฮานี่แหละครับ แล้วก็ผสมจุลธาตุนะครับ แล้วก็ที่มีเสริมแคลเซียมโบรอนนะครับ เข้าไปนำนะครับ ให้มันซอยกัน นะครับ เดี๋ยวหลังจากฉีดแล้วจัก2 อาทิตย์ผมสิมาถ่ายให้เบิ่งครับฉีดแล้วจัก5 มื้อครับจังซี่ครับ ผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งว่ามัน แตกต่างกับบ่ฉีดปานใดนะครับ คิดว่าก็มีแปลงข้างๆนะครับที่เพิ่นบ่ฉีดเนาะ เพราะว่าถ้าปลูกเห็นเพิ่นปลูกแล้วก็แล้วเลยครับ บ่ทันเห็นมาเบิ่งอีหยังนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาข้ามไปเบิ่งครับนี่ติดกันเลยครับ เป็นมันนาคือกันครับ นี่ครับ ปลูกก่อนผม2 อาทิตย์ได้ครับเนี่ย ของเพิ่นอยากปลูกที่ก็ของผมอยู่นะครับ ก็เกิดดีครับบ่แม่นบ่เกิดนะครับเกิดดีของเพิ่นอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ของเพิ่นมันเดือน กับอีก2 อาทิตย์มัน6 สัปดาห์ครับ นี่ครับ เปรียบเทียบกันเห็นนี่แหละครับ แปลงติดกันครับ ของเพิ่นปลูกจนเกิดแล้วผมหัวตะมาไถนะครับ เกี่ยวเขาแล้วก่อน พี่น้องเปรียบเทียบเบิ่งครับ เห็นด้วยสายตาเนาะ ความแตกต่างนะครับ ขนาดของลำต้นครับ สำหรับผมผมว่าต่างกันหลายนะครับ6 สัปดาห์กับ4 สัปดาห์นะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วเป็นจังไดครับ อันนี้คือเห็นเพิ่นมาปลูกเพิ่นก็ปลูกเพิ่นก็ไปเลยครับ บ่เห็นมาฉีดยานะครับ แต่ของผมเอา ยูเรียผสมน้ำนะครับ200 ลิตรยูเรีย2 กิโลแล้วก็น้ำยาเร่งราก ครับใส่เจือจางไปน้ำครับ เห็นความแตกต่างนะครับเนาะ ก็คิดว่าน่าสิได้ถอนใกล้ๆกันนะครับเพราะว่ามันหน้าถ้าฝนตกมามันก็สินั่นเนาะฮอดยามถอนก็ต้องถอน เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันว่าผลผลิตที่เป็นจังไดนะครับ กับสิ่งที่เราสละเวลานะครับ มาให้ความดูแลเขานะครับเช้าแลง1 เดือนผมฉีด2 เทื่อครับ อันนี้6 สัปดาห์บ่ทันเห็นฉีดอยู่ครับ ผมเพิ่นก็เกิดทุกต้นนะครับแต่ว่ามันอยากน้อยแน่นะครับต้นน้อยแน่ ครับ ความแตกต่างครับ อันนี้ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งตอนเฮ็ดเป็นผลผลิตออกมานะ สิ่งที่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้มีประสบการณ์เพิ่นว่านะครับ น้าๆผู้อื่นเพิ่นว่านะครับ ว่าเฮาวิชาเกิน ผีบ้าปลูกมันนะ <laughs> ครับก็เลยสิเป็นผีบ้าให้เพิ่นเบิ่งนะครับว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮามาเฝ้าแบบนี้ผลเป็นจั่งใดนะครับ บ่มีถูกบ่มีผิดครับประสบการณ์เพิ่นก็เฮาก็บ่ได้ไปว่าเพิ่นดอกนะครับ แต่สิ่งที่เฮานำเสนออยากให้เขาเปิดรับเบิ่งนะครับ คิดเบิ่งพี่น้องค่าพันธุ์มันค่าไถ สองรอบยกล่องค่าปลูกครับ หมดเป็นพันแล้วเด้อครับต่อไร่นั่น บัดนี้ปลูกเกิดแล้วบ่มาดูแลเอาบ่มาบำรุงรักษาเอา ก็สิหวังแต่ตอนถอนสิได้ไร่ละ8ตัน9ตันไร่ละ5ตันขึ้น สิได้บ่ล่ะครับ ผมว่ามันบ่ได้เด้ เราต้องมาดูแลเอามาบำรุงเอาตัวครับ เอาดินบ้านเราเนาะ หมดนาก็ปลูกมัน นะครับ หมดมันก็ปลูกข้าวเฮ็ดนา ดินบ่ได้พักครับปุ๋ยบ่ใส่บัดนี้เอ้า อินทรีย์วัตถุบ่มี มันก็ขึ้นนะครับแต่มันสิได้ส่ำใดก็ต้องมาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ เอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็เริ่มต้นฟาร์มเกษตรพามาเบิ่งเปรียบเทียบนะครับเนาะ มันอายุ1เดือนนะครับกับมันอายุ6สัปดาห์เดือนครึ่งครับ ความแตกต่างต่างกันส่ำใดนะครับ แล้วก็มื้อนี้ผมก็มาเอารถไถเข้าร่องพนมร่องตรงกลางเพื่อที่จะกำจัดหญ้านะครับ กำจัดหญ้าแล้วผมก็สิ กลบร่องขึ้นนะครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยแล้วครับสิฉีดทั้งใบเอานะครับลดต้นทุนไป ก็สิถ่าจัก มีนาเมษาครับถ้าฝนตกมาจักหน่อยหนึ่งอาจจะใส่ทั้งดินเพิ่มนะครับ ที่เป็น13 7 21นะครับ หรืออาจสิเอาสูตร0060นะครับผสมสูตรเสมอสัก15นะครับ เบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่า สิไปที่ทางใดสิลดต้นทุนได้หลายแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับ สิเปรียบเทียบข้อมูลเบิ่งครับ สวัสดีปีใหม่นะครับเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ พี่น้องคนใดปลูกมันก็ให้ได้ผลผลิตดีๆนะครับ ปลูกอ้อยก็ให้ได้ผลผลิตดีๆนะครับ เฮ็ดอาชีพใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองครับผมสวัสดีครับ